สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชิมขนมจีนน้ำยาปูสูตรดั้งเดิมจากภูเก็ตนะครับไม่ต้องบินไปไกลถึงภูเก็ตอยู่กรุงเทพก็กินได้แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหนมจีนณภูเก็ตครับร้านตั้งอยู่ถนนหทัยราษฎร์สามสิบหกแขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครร้านนี้เปิดมาเจ็ดปีแล้วนะครับได้รับการตอบรับที่ดีมากๆลูกค้าบอกกันปากต่อปากถึงความเข้มข้นจัดจ้านที่เป็นเอกลักษณ์ที่นี่มีทั้งขนมจีนแล้วก็เมนูอาหารอีกหลากหลายครับซึ่งแต่ละเมนูก็เป็นของขึ้นชื่อจากภูเก็ตทั้งนั้นเลยเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนภูเก็ตแล้วก็ติดใจในรสชาติของน้ำยาปูแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของพริกแกงใต้นะครับก็เลยมาเปิดร้านที่กรุงเทพในแบบฮาลาลด้วยซึ่งถือว่าเป็นร้านขนมจีนฮาลาลในกรุงเทพนี่ก็หายากพอสมควรนะครับวัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าจากภูเก็ตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของทะเลพวกปูกุ้งกั้งก็มาจากทะเลใต้นะครับพริกแกงเผ็ดนี้แน่นอนว่าเป็นสูตรดั้งเดิมจากภูเก็ตที่เขาจะใส่ดีปลีแล้วก็อื่นๆที่ภาคกลางไม่ค่อยได้ใส่กันแล้วก็จะใส่กะปิเคยกุ้งแท้นะครับเป็นกะปิใต้เอามาทำน้ำยาอร่อยมากส่วนเส้นขนมจีนส่งตรงจากเกาะเกร็ดนะครับเป็นเส้นขนมจีนที่มีความเหนียวนุ่มทำสดใหม่ทุกวันในส่วนของน้ำยาที่นี่มีด้วยกันถึงเก้าอย่างครับทั้งน้ำยาปูน้ำยากุ้งน้ำยากั้งน้ำยาปลาหมึกน้ำยาหอยน้ำยาป่าน้ำพริกแกงไตปลาแล้วก็น้ำยากะทิสูตรโบราณที่ทำทีเป็นหม้อๆใหญ่แบบนี้เลยนะครับใช้ปลาน้ำดอกไม้แกะเอาแต่เนื้อโขลกลงไปในน้ำแกงทำให้มีความหอมและเข้มข้นสุดๆครับจะสั่งแบบจานเดียวหรือสั่งเป็นชุดก็ได้นะครับราคาก็เริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทสำหรับขนมจีนนะครับแล้วก็เซตนี้เป็นชุดไฮไลท์เลยครับขนมจีนชุดยกทะเลราคาหกร้อยเก้าสิบบาทมีน้ำยามาให้เจ็ดถ้วยมีผักสดเครื่องเคียงมาให้หนึ่งชุดใหญ่ขนมจีนสามตะกร้าชุดนี้ทานได้ทั้งโต๊ะครับประมาณ ห้าถึงหก คนนี่สบายๆเลยเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างครับตั้งแต่น้ำยาปูครับที่จะมีทั้งเนื้อปูและไข่ปูสีเหลืองสวยจากขมิ้นรสชาติกลมกล่อมครับมีความหอมเครื่องแกงใต้และเผ็ดกำลังดีเสริมด้วยความหวานจากเนื้อปูทุกส่วนที่เขาเคี่ยวไปกับน้ำยาต่อไปเป็นน้ำยาปลาหมึกนะครับเบสก็จะเป็นน้ำยาปูที่มีความหอมมันปูแต่สิ่งที่แตกต่างคือเขาจะมีเนื้อปลาหมึกชิ้นๆใส่ลงไปด้วยแล้วก็ใส่ใบกระเพราเพิ่มกลิ่นหอมที่แตกต่างต่อมาเป็นน้ำยาหอยครับตัวนี้จะคล้ายๆแกงคั่วหอยใส่ใบชะพลูนะมีเนื้อหอยแครงหนึบๆด้วยอันนี้อร่อยมากครับต่อมาเป็นน้ำยากั้งก็จะมีกั้งตัวเป็นๆนะครับเป็นกั้งทะเลใต้เนื้อจะนุ่มเด้งไม่กระด้างนะครับรสชาติก็จะเป็นเบสเดียวกับน้ำยาปูเลยต่อมาเป็นน้ำยากุ้งนะครับที่จะมีกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็จะหอมใบยี่หร่าครับแล้วก็ถ้วยนี้เป็นน้ำพริกสูตรมังสวิรัติครับคนกินเจก็กินได้รสชาติจะออกหวานๆนัวๆสีเหมือนเผ็ดแต่ว่าไม่เผ็ดเลยเด็กๆก็กินได้สบายๆเลยนะครับส่วนแกงไตปลาที่นี่ก็จะเข้มข้นมากใครที่เคยไปกินข้าวแกงใต้แล้วได้กินแกงไตปลาเนี่ยครับรสชาติจะแบบนั้นเลยเข้มข้นถึงเครื่องมากๆชุดนี้ต้องบอกเลยว่าอลังการที่สุดในร้านแล้วล่ะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผักสดที่เขาจะมีให้ฟรีทุกโต๊ะที่ร้านจะมีสวนผักออร์แกนิกปลูกเองใช้เองด้วยนะครับเครื่องเคียงที่กินกับขนมจีนก็จัดเต็มเลยครับทั้งผักสดผักดองมียำมะละกอด้วยครับมีผักบุ้งลวกกะทิแล้วก็อันนี้เป็นสับปะรดนะครับแล้วก็จะมีปลาชิงจังกรอบแล้วก็พริกแห้งคั่วให้ด้วยหายากมากเลยร้านที่มีเครื่องเคียงแบบนี้ในกรุงเทพนะครับหรือถ้าใครอยากกินน้ำยาปูอย่างเดียวเนี่ยแนะนำให้สั่งเป็นหม้อพิเศษแบบนี้ชุดน้ำยาปูคลาสสิกครับราคาสาม ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้น้ำยาปูเน้นๆเพียวๆแบบนี้เลย สั่งขนมจีนเพิ่มตะกร้าละ สามสิบ บาท ถ้าเป็นจานจานละ สิบ บาทนะครับ แล้วก็จานนี้สำหรับใครที่มาคนเดียวง่ายๆ แปดสิบเก้า บาท ก็สามารถกินขนมจีนน้ำยาปูข้นๆแบบนี้ได้เลย มีผักมีเครื่องเคียงให้ทุกจานครับ เมนูอื่นๆสามารถสั่งมากินกับขนมจีนได้เลยอย่างปอเปี๊ยะกุ้งก็จะมีไส้ที่เป็นผัดวุ้นเส้นสไตล์ภูเก็ต แล้วก็ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งตัวครับ แล้วก็เอาไปทอดจนแป้งกรอบมาก ตัวไส้กัดเข้าไปเจอกุ้งทุกคำแน่นอน จานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนปอเปี๊ยะปูนะครับก็จะราคา สองร้อยห้าสิบ เป็นผัดวุ้นเส้นเหมือนกันแต่จะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นเนื้อปู แล้วก็ท็อปปิ้งอีกทีหนึ่งด้วยเนื้อปูเน้นๆเลยนะครับ มีทอดมันปลาอินทรีเนื้อเหนียวหนึบโรยกระเพรากรอบ จิ้มกับน้ำจิ้มอาจาดหวานๆราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นผัดหมี่ฮกเกี้ยนเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อจากภูเก็ตนะครับใส่กุ้งหมึกแล้วก็ลูกชิ้นปลาภูเก็ตราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทครับมีกะทิกุ้งนะครับรสชาติก็จะคล้ายๆหมี่โคราชแต่จะมีความหอมของกะทิแล้วก็มีกุ้งนะครับตัวเส้นกับซอสเข้ากันได้ดีเส้นเหนียวนุ่มอร่อยจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท แล้วก็ข้าวผัดปูพิเศษนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มีเนื้อปูไข่ปูโรยมาให้แบบจัดเต็มเลย แต่ว่าผมชอบอันนี้ครับเป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทูที่จะเสิร์ฟได้สวยมากครับมีข้าวผัดน้ำพริกมีผักสดผักต้มไข่ต้มปลาทูทอดหนึ่งตัวนะครับแล้วก็น้ำพริกกะปิแยกมาให้และอยากจะบอกว่าปลาทูที่นี่อร่อยมากครับเนื้อนุ่มมันกินกับน้ำพริกกะปิสุดยอดมากเลยเซตนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มที่เป็นสไตล์ภูเก็ตอีกเช่นกันครับชาเย็นเข้มๆสามสิบ บาท แล้วก็แก้วนี้เป็นยกล้อภูเก็ตสามสิบ บาทนะครับแล้วก็มีอินทผลัมปั่นนมสดให้พลังงานและความสดชื่นราคา สี่สิบห้า บาท เครื่องดื่มไม่แพงเลยนะครับร้านขนมจีนณภูเก็ตตอนนี้มีสองสาขา สาขานี้เป็นสาขาหทัยราษฎร์นะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาถนนเลียบวารีหนองจอกครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มใครที่ชอบขนมจีนน้ำยาอร่อยๆแบบภูเก็ตดั้งเดิมแนะนำที่นี่เลยครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ